ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Kko Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sky Children of the Light กันนะครับผม จะเป็นเกมแนวเอ่อ Adventure ผสมกับแนว Open World เนื้อเรื่องเอ่อสามารถไปดาวน์โหลดฟรีกันได้ที่ Google Play และ App Store นะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันนะคือแบบเป็นเกมที่ผมแบบอยากเล่นนานแล้วไงแบบ อยากเล่นอ่ะ คือมันอยากเล่นอ่ะเออ มาเลยอะเนี่ย อุตส่าห์เสียเสียสละเวลานอนตัวเองเนี่ย ประมาณ นี่มันสองทุ่มผมจะอัดสัก Expose อะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนแบบอนุญาตเปิดเสียงนะครับโอเคเปิดเสียงดังสุดละโอ้โห คือแบบ ไอ้โทรศัพท์ที่ผมใช้อัดนี่คือ คือเรียกว่ายังไงนะแบบ iPhone หก พัทอะ ภาพกราฟิกระดับนี้คือแบบภาพโคตรสวยอะ แล้วมีเกมอยู่ โอ้โห มีอยู่เกมนึงอะ นี่ไง คือเป็นเกมโอเคครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องใช้กงใช้ไกด์อะไรละ เราต้องหาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะ เฮ้ยดูดิแสงสีเสียงเขาทำมาแบบได้สมจริงโคตรอะ ณ เมืองหนึ่งเมืองลอยฟ้า อือหือ เป็นเกมที่แบบเกมที่ผมเคยเล่นนี่ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะทุกคน อือหือ <laughs> โอ้โห ภาพสวยระดับนี้แบบ ทำไมโทรศัพท์กากๆอย่างผมมันแบบ โห ยังรับได้วะ โอ้ย ขนลุกขนลุก เอ่อ ใน พี ซี อะนะ แล้วเขาก็เอามา port ลงในมือถือ ดูแสงสีเสียงคือแบบทำได้ดีมาก โอเค The spirits of the stream have long over โอเค เขาบอกให้เราจุดไฟ แล้วก็จุดตามที่เขาบอก อือฮึ <laughs> ก็อย่าแปลไปเลย ขอต้องขอโทษด้วยนะครับ คือแบบอ่านอังกฤษออกไง แต่แปลไม่ออก เออ มีด้วยเหรอ โอเค อ่ะ ไฟมันติดเองโดยที่ผมไม่ต้องจุด คือแบบภาพดีมากทุกคน เฮ้ย ผู้คนบนโลกนี้ต่างนับถือ วัดที่อยู่บนก้อนเมฆ ซึ่งถือ โอเคทุกคน เราเล่นตามเนื้อเรื่องไปนี่แหละ ถ้าใครแบบอยากจะอ่านแบบอยากจะหา เกมนี้ก็ไปหาได้นะ มันเกมฟรี ไม่เสียตังค์ด้วย คุ้มค่า โอเค โอ้ ว้าว อืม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  อืมเป็นแค่ในเรื่องเริ่มต้นนะทุกคน อุ้ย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  frame rate ตก ถ้าผมไม่อัดคลิปนี่คือแบบ เล่นได้ลื่นๆ สามสิบ เอฟ พี เอส พอผมแบบอัดคลิปไม่รู้ทำไม มันชอบแบบ เอ่อ อะไร มันชอบกระตุก มันชอบแหลก มันชอบหน่วงอ่ะ เออ ไป ทางออกแห่งแสงสว่าง แล้วกัน ใครที่แปลถูกอะนะ ไป ฟึบ อู้ อุ้ย frame rate ตก อุ้ย frame rate ตก โอ้ อุ้ย อย่าเพิ่งตกดี อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก เฮ้ย อยู่เล่นกันก่อนดี เจ้า ฉันจะทำให้เจ้าบินได้ เออ ฮะ ฉันให้เปลี่ยนร่าง เป็น อุลตร้าแมน โอ้ แบทแมนบินได้ อยาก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  ในเรื่องเขาเสียหมด ไปทุกคนไป รู้ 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 เอา โอเค อ่ะ ขึ้นมาละ พอรู้จักเกม คะคัน คัน เอ่อ คันนะหรือเคนนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ เคน่า คันนะ อะไรสักอย่างนี่แหละ มันเกมที่เขา port ลงในแบบ โอ้ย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  frame rate ตก frame rate ตก เออ ที่เขา port ลงในแบบ พี สี่ พวก พี ซี อะไรพวกเนี้ย เออ พี สี่ พี ห้า เออ นั่นแหละ เอ่อ อารมณ์เวลาเล่นมันจะคล้ายๆประมาณนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย เออ คือแบบมันให้อารมณ์จริงๆอ่ะ แบบกลิ่นอายประมาณนั้นอ่ะ ใครแบบเล่นแล้วไม่ได้กลิ่นอายพวกแบบเซลดานี่คือแบบ ใจคนทำด้วยอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห ผมแบบชอบไตนะ อู้ Temple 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 ไอเออ อะไรพวกเนี้ย นั่นแหละผมแบบ อารมณ์มันจะให้แนวๆประมาณนั้นเลยนะทุกคน อือฮึ มาตอนไหนวะ ไอ้ตรงเนี้ย เงียบ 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 มาแล้วเพื่อน แป๊บนึง เราด้วย เราด้วย อ่ะ ไม่มีจิตวิญญาณในตัวเองเอาซะเลย ว้าว แสงสีเสียงเขาทำดีมาก เอา เอามากิน โอเคได้แล้วจบสักทีนะ เอาไปเขาจะบูชาเจ้า หายไปไหนมาตั้งร้อยปี แม่คะนั่นไง เราจะได้ไปกันแล้ว โอ้ รอคอยตั้งนาน เราไปกันเลย ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉัน อือหืออือหืออือหือตอนนี้ดวงวิญญาณได้ไปที่วัดตรงนั้นนี้แบบ เอ่อ ใครอยากเล่นแบบเกมนี้แบบใครมี iPhone นะ แบบ iPhone แบบสเปคต่ำๆอะไรพวกนั้นแบบ iPhone หก iPhone หก Plus iPhone หก เอส อะไรพวกเนี้ยสามารถโหลดมาได้ แต่ถ้าเวลาจะถ่ายคลิปนะ แนะนำว่าไม่ต้องถ่ายคลิปหรอกครับ มันจะกระตุกหน่วงๆมาของผมเนี่ย เออ แต่แบบขี้เกียจตัดด้วย <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่เลเวลสองกันแล้ว อืม อือฮึ โอเคเขาสอน มี ไป แป๊บเดียวเรา โอเคถึงแล้ว เฮ้ย ดูหญ้าดิ เนี่ยพอเวลาแบบอยู่บนหญ้าอะไรพวกเนี้ย อารมณ์มันจะให้แบบ คล้ายๆ Zelda Breath of the Wild อ่ะ เออ ใน Nintendo Switch อ่ะ ดูดิ อารมณ์การเล่นจะคล้ายๆประมาณนั้นเลย โคตรแบบปลื้มใจอ่ะ โอ้โห แบบมือถือกากๆ สเปกกากๆอย่างเราสามารถเล่นได้อ่ะ เออ เอาเอาเอาเว้ย อ๋อ ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ตรงนี้เหรอ ทำอะไร อ๋อ นี่ครับ ปุ๊บ จุดไฟ อี โอเคไปทุกคน โอ้โห โอ้โห เอานั่งลงเลย โอ้ยโยม โอเค จงเปิดประตูแห่งแสงสว่าง แล้ววัดนี้จะนำพาเจ้าไปสู่แสงสว่างและสันติสุข โอเคทุกคน เออ นี่สินะ เทียนแห่งแสงสว่างที่ข้าเจ้าให้ข้านะ เออ ไม่ได้กินนี้มานานเป็นหมื่นปีแสนปีแล้ว ขอบใจมากนะที่นำพาแสงสว่างมาให้เมืองนี้อีกครั้งนะ แล้วเจ้าจะได้ผลตอบแทนอย่างสวยงาม ข้าบอกเจ้าไว้แค่นี้แหละ ครับ ไว้เจอกัน ไปได้แล้วเจ้าน่ะ จิตวิญญาณแห่งแสงสว่างจงนำพาเจ้า ไปตรงนู้น เมน เอ่อ แสงสว่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อือหือ แปลกๆนะตรงนี้น่ะ แปลกๆนะตรงนี้น่ะ แป๊บผมเห็นอะไรบางอย่าง เพื่อนใช่ไหมมันมันใช่เพื่อนที่เขาเข้ามาเล่นได้ไหมวะ เฮ้ย เพื่อนอะ เพื่อนอะ น่าจะไม่ใช่มั้ง น่าจะเป็นแบบพวกแบบที่เขาตั้งแบบนี้ไว้แล้วมั้ง มาเร็ว นายกับฉันเราจะไปด้วยกัน รอฉันด้วยสิ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับเอ่อ Sky Children of the Light Part โอ part ที่หนึ่งก็ต้องขอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย